สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป ยายบนสิพาเฮ็ดแกงเปื้อขี้เหล็กพี่น้อง แกงเปื้อขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กไปหน้าเมื่อวานนี่ไปทุ่งนาไปนอนเล่นน้ำยายซาน ก็เลยต้ม ยอดขี้เหล็กมานำยายบนต้มแบบบ่เปื่อยได้พี่น้องแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยอันนี้ก็เป็นเครื่อง เป็นผักชะอมผักอีตูแล้วก็ ดอกหอมใบหอมพี่น้อง เขาจะแกงใส่ ยอดผักขายอด ผักอีตูแล้วก็ ดอกหอมนะคะอันนี้ที่เขาปรุงแล้วเด้อนี่เด้อ น้ำสีขาวๆอวบขั่วนี่ ยายบนตำข้าวเบียร์ใส่นะคะตำข้าวเบียร์ตำข้าวเฮาแซ่นี่แหละพี่น้องข้าวสารเฮามาเฮาแซ่นี่แหละ บัดนี้กับ เอาอันนี้เรียบร้อยแล้วไปก็ พี่น้อง ใส่ชูรสน้ำปลาเรียบร้อยจะสิขึ้นตั้งไฟได้บัดนี้ เดือดแล้วพี่น้องบัดนี้เดือดแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่บนก็จะเอาอันนี้ใส่บัดนี้พี่น้อง แกงผัก <laughs> สมุนไพรล้วนๆพี่น้องแกงผักหรือว่าสมุนไพรล้วนๆเลย แกงขี้เหล็ก ใส่ชะอม ใส่หยอดผักอีตู ใส่ดอกหอมต้นหอม บ่มุนเด้อพี่น้องนี่เป็นแกงขี้เหล็กบ่มุนเด้อ เส้นไว้ช่วยอยู่ มาเด้อบัดนี้พี่น้องไปสิกินข้าวน้ำยายปุ่น นี่หอมทะลุจอเลยพี่น้องเอ้ย หอมทะลุจอเลย เรียบร้อยอันนี้ก็จังมาก็สิปิดไฟตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ยสุกแล้ว ขอบคุณลูกค้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณลูกค้าที่สั่งน้ำพริกปลาทูมานะคะ สั่งน้ำพริกปลาทูสั่งปลาบองมาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ยายบนก็ยังส่งอยู่ทุกมื้อนะคะยังส่งยังรับออเดอร์อยู่ทุกวันจนกว่ายายบนจะไปนอกพุ่นละพี่น้อง เอา มากินข้าวกับแกงขี้เหล็กน้ำกันบ้านนี่พี่น้องจวดจวด ตาแซ่บบ่พี่น้อง เรียบร้อย แซ่บๆมาเด้อมาเด้อ สวัสดีจ้า มาที่เก่าเวลาเดิมเหมือนเดิม หลังจากแกงขี้เหล็กแล้ว พอดีก็มีลูกค้า ลูกค้าอันสั่งปลาทูสั่งอันนี้มาพี่น้องไอ้บนก็ไปจัดการให้ สะสางร่างกายเรียบร้อยบัดนี้เราก็สิมากินข้าวพี่น้องกับแกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กถ้วยเดียว ถ้วยเดียวแซ่บๆพี่น้อง ถ้วยเดียวแซ่บๆแข็งๆเลยมื้อนี้ กำลังร้อนๆกินหลายอย่างหลายมันก็กินบ่เบิด เอาเป็นว่านี่เลย คำเข่าหยุ่มเลยพี่น้อง ลมว่อยๆ อากาศครึมๆ เมื่อวานเห็นแดดเบิดมือเมื่อนี้ครึมแล้วพี่น้อง Sticky rice คุยเอาคุยเอา แกงเปิดเด้ต้องเถอะเขาเจ้าเอิ้นแกงเปิด เนาะ แล้วบนไปอยู่บ้านเพื่อนรู้นี่ อยากหลายแกงขี้เหล็ก เขาเจ้าว่าให้เอา ผักฟันจิงโต มาแกงแทนขี้เหล็กได้ว่าสั่น แล้วบนก็ไปเอาอัน ผักหอมฝรั่งมาเห็ดยานาง คั่นเป็นน้ำเขียวๆ เอาผักฟันสิงโต มาต้ม ต้มแล้วก็มาแกง โอ้ยพี่น้องมันขม มันขมก็คือผักขี้เหล็ก ขมมันนี่ขมติดลิ้น ขมคือยังฟ้าทะลายโจรนี่ บ่คือแล้ว คนละอย่าง สะเดาฝรั่ง เจ้าบนไปเก็บขยะ นั่งรถ เก็บขยะไปกับพ่อใหญ่ ช่องขางทางพี่น้อง กำลังติดแตกยอดเอเล่ เดี๋ยวบนสวรรค์ก็เจ็บมา เพื่อนยายบนน่ะกินดิบเลย สะเดาฝรั่ง กินดิบ เขาหมักเขาว่าเขาแซ่บ ยายบนก็เอามาบัด เอามาก็มาต้ม มาลวก กินก็พอกินได้อยู่พี่น้อง กินแล้วทายท้องโอ้ยเก็บบิด เจ็บคือเขาเก็บท้องบิดเจ็บ บักกล้าบอกผัวเด้อบักกล้าบอกพ่อใหญ่ เที่ยวมาเข่าของน้ำ เที่ยวลงมาเข่าของน้ำ เจ็บบิดมาแตละบาทพี่น้องผัดมาทายบ่ออก กินสะเดาฝรั่ง บัดนี้ ลองรสชาติแล้ว กินเบิ่งแล้วไปเห็นอีกมือลุ้นงามปานใดมันก็บ่เอาบัดนี้พี่น้อง เพราะกินได้มัน ผักชีลอม ผักชีลอมฝรั่งน่ะ แล้วก็อัน ผักหอมฝรั่งผักหอมฝรั่งเนี่ยบนมักเป็นอันดับหนึ่งเลยยกให้อันดับหนึ่งเลยแซ่บ ผักหอมฝรั่ง ลวกกินมันๆ แกงส้มก็ได้แกงอ่อมก็ได้เขาว่า ก็ยายบนเอามาทอดกรอบ ชุบแป้งทอดกรอบ ชุบแป้งทอดกรอบก็ลวกกินกับปลาแดกบอง สุดยอด แซ่บ กินซุมื้อ จานบักใหญ่ด้วยพี่น้อง ใส่ดอกหอมใส่ต้นหอมใส่ผักอีตูใส่ยอดผักขา ครับ ลางคนก็ไปกินไว้ย้ายกินไว้ ไปบ้านพ่อใหญ่สิบ่ได้กินบ่ได้กินแล้วพี่น้อง บอกกับบุญบาปเด้อ มันก็พอหาได้อยู่แนวกินไทย แต่ว่ามันแพง วันนี้มันแพงเขาก็เสียดายเงินแทนเล่านะพี่น้อง อันบอกเรื่องว่าเป็นไงน่ะเห็นอีหยังที่เนี้ยเขาเคยกินน่ะ อยู่วันอยู่วันแล้วสิถาม อยากได้บ่อยู่นิดอยู่ต้องการบ่จำเป็นต้องกินต้องใส่บ่ เอาบ่ เดี๋ยวเบิ่งราคาเดี๋ยวโอ้ยเสียดายเงิน อบไปกินบ้านก็ได้หรอกนะเดี๋ยวบุญ มึงเถื่อแล้วไป มึงเถื่อแล้วไปซื้อของเราไปผู้เดียว เราเห็นเราสิซื้อมาเลยแพงกับตัง เราเห็นมาอยู่บนหมักนี่ซื้อมาเลย คันประกอบยายบนถามยายบนยายบนบอกว่า บอ มัดวัน บ่เอา มันแพง แล้วตัวเราหาเงิน จากเขามีหน่อยมีหลายจากเขารวยบ่รวยยายบนโมโหน้ำเขาหรอก แต่เขา หยิบมา ของอะไรเป็นอาหารไทยที่เขาเคยกินเขาจะหยิบมา อยู่เอาบ่อยู่เอาบ่ ต้องมาหุ้งพี่น้องโดนๆ ไปร้านเอเชีย แล้วมันก็เอาอยู่ แต่ว่า ก็บ่ได้ซื้อบ่อยๆ ซื้อมาไว้เทื่อละ2 หน่วย3 หน่วยแล้วก็พอ อยากก็ตำซั่วใส่ บักแตงตำบักแตงใส่ขนมเส้นแห้ง ตำแตงใส่แซลมอน มันกินแทนกันได้ เดี๋ยวบ่มา ตำแตงบ้านเพิ่นน่ะมันแซ่บ แตงบ้านเขาเจ้าเนื้อแน่นกรอบโบ๊ะมันไม่เม็ด เม็ดน้อยๆ ตำแซ่บ แล้วบนแล้วมักตำอ่ะ แต่ว่าอยู่บ้านปกติเราจะไม่ค่อยกินตำแตงนะ สิเบิดตัวเลยพี่น้อง จากมาบักหลายเด้อ เลยกินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง เมื่อคืนนี่ มาจากกัน สวดอภิธรรม พระครู มาทอดเขียด เจ้าโมงกิน แล้วก็นอน เพิ่นก็เลี้ยงข้าวต้มเลี้ยงหยังอยู่ดอกแต่ว่าพวกยี่บนกับยายซานบ่พากันแบกกินน้ำเพิ่น ญาติโยมก็หลาย ไปฟังสวดอภิธรรมมาขึ้น นี่บอกก็ไปเป็นเจ้าภาพ สวดอภิธรรมน้ำเพิ่น ยายซาน ยายลี่ยายแหล่ไปน้ำกัน ขี่ซาเล้งไป มันก็ตายซ้อนกันอยู่ได้บัดพี่น้องณตอนนี้3 ศพ รอเผาอยู่ตอนนี้3 ศพ รอแล่อยู่อีกคนหนึ่ง ใส่ออกซิเจนไว้อยู่น่ะ คือสิบ่รอดดอกอ่อนคักแล้วเขาเจ้าว่า ให้3 ศพนี่เบาบางไปสักก้อนจังเบิดกับใครตัว เอาละพี่น้องเจ้า กินสมอยากเลยมัน กินไปเว่าไปเนาะ นั่งกินข้าวเสียงนะกระท่อมหน่อย ข้างทาง รอบๆด้วย ต้นไม้ ตอนกินบ่ขม ผันไม่กินน้ำขมมันนี่พี่น้อง เอาซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยกินเพื่อเด้อพี่น้องเด้ออย่าบ่นกินเพื่อ